ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ขอเธอทำก่อน โอ้ yeah มองที่ไรไม่มองไม่รู้ต้องทำไม ยังไม่ใจสักที หลายครั้งที่ให้ตาให้จะชอบคนดีผู้ชายที่อายคนสุดท้ายอยากรู้ใจจริงเออ ว่าเธอ คิดยังไง หากรักทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three อ่ะชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ขอเธอทำก่อน ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ขอเธอทำก่อน Oh yeah.
สวัสดีครับ สวัสดีฮะ สวัสดีทุกคนนะฮะ แม่ สวัสดีจ้า สวัสดีฮะ สวัสดีฮะสวัสดีฮะ สวัสดีฮะอ้าวมีแต่ป้ายมีคน สวัสดีฮะสวัสดีฮะ สวัสดีครับ โอ้โห ฮะ สวัสดีฮะสวัสดีครับ แม่ ดีใจมากวันนี้จ๋าเห็นแล้วจ้ะโอ้อยู่ใกล้ขนาดนี้ จ้าเห็นแล้วจ้า คุณนะฮะโบกมือนิดเดียวจะเป็นสสนะฮะ พอแล้วนะคุณฮะทักทายกันหอมปากหอมคอเนาะเออ อะไรฮะ ฮะ ไฟมันร้อน ไม่เป็นไรทนหน่อยเนาะ คุณได้อยู่ที่นั่งบัตรแพงนะฮะเนี่ย คุณไม่ต้องไม่ต้องกลัวร้อนนะที่นั่งบัตรแพงนะฮะเนี่ย คุณได้เห็นทุกซอกทุกมุมนะฮะตรงนี้นะฮะ ตายแล้ว แล้วพอบอกว่าเห็นทุกซอกทุกมุมตาไม่มองหน้าแล้วนะเมื่อกี้ ไม่ดีนะฮะ อ่านะฮะก็ เดี๋ยวสวัสดีอย่างเป็นทางการหนึ่งครั้งนะฮะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้ก็นะฮะมาเจอกับริทนะฮะวันนี้ ดีใจไหมเอ่ย ดีใจเช่นกันนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยริทเนี่ยแบบว่าออกรอบเมืองตลอดเลยนะฮะวันนี้ได้เข้ามาในเมืองนะคุณ ฮะ ไปแต่รอบเมืองกับต่างจังหวัดตลอดเลยนะฮะวันนี้ได้เข้ามาสู่ในเมืองของเราบ้างสักทีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับอมรรัตนโกสินทร์นะฮะ ดีใจมากจริงฮะไม่ต้องบอกให้ร้องจบเพลงนะครับร้องไม่ได้นะฮะ ก็วันนี้เราก็มาใน เป็นธีมขาวนะฮะ <laughs> แต่จะบอกว่าดูดีราศีสิงห์มากนะฮะ นะ นะฮะ ส่วนแฟนคลับทุกคนก็งดงามพระรามสี่มากนะฮะ ใช่ไหมสมัยนี้ก็ต้องพูดเป็นคำคล้องงี้ใช่ไหมฮะ เออให้มันรู้ไปนะฮะนี่ก็ตามเทรนด์เหมือนกันนะคุณนะฮะก็ ดูดีไหมฮะวันนี้ นานๆจะใส่สูทออกงานนะฮะวันนี้เห็นว่าวันนี้เป็นงานแบบว่าเออเปิดตรงเปิดตัวอลังการยิ่งใหญ่นะฮะเราจะมาแบบเบาๆไม่ได้นะฮะวันนี้แล้วก็ขนสูทมาเลยนะฮะ ขนสูทมาเลยนะครับกางเกงก็ขาวนะฮะรองเท้าก็ขาวนะฮะถุงเท้าก็ขาวนะฮะส่วน ข้างในนี้ไม่บอกว่าสีอะไร สีขาว เธอมาเห็นตอนไหนอ่ะ กางกางเกงบาง เดี๋ยวคุณ มาถ้าอย่างนี้เลย วันหลังผมต้องใส่กระจับออกงานไหมเนี่ย ฮะ อ่ะ นะฮะก็ เปิดตัวไปด้วยเพลง ชอบก็จีบนะฮะ ที่เป็นเวอร์ชั่นในคอนเสิร์ตนะฮะ ก็ จริงๆ เพิ่งไปกินข้าวมานะเพิ่งไปมองไม่เห็นด้วย หนูอยู่บัตรแพงสุดแล้วนะครับ บอกเลยนะว่าหนูช้อนได้ทุกมุมเลยนะ นี่ถกนิดเดียวนี่หนูเห็นถึงหัวนมเลยนะเนี่ย นี่อยู่หน้าสุดไม่เห็นไม่ได้แล้วนะ อะไรนะฮะ ไม่ได้วันนี้เปิดเยอะไม่ได้นะฮะวันนี้นางงามมาเยอะนะครับกล้ามมันหดนะฮะ เราไม่ชอบโชว์สาธารณะนะฮะ ไปแล้วเหรอ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยอยู่ข้างหลังเนี่ย อาคุณ พูดเยอะอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวเกินเวลาเขานะฮะ เพลงต่อไปดีกว่าเดี๋ยว เรามาร้องเพลงนี้กันนะฮะใครที่ร้องตามได้ช่วยร้องใครที่เต้นได้ช่วยเต้นเดนจ้ากับเพลงนี้ฮะคิดถึงซึ้งปะครับ